โอ้โหสวัสดี ผม BossLP อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหา
แฟนคลับ Official
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it?
โอเคครับทุกคน วันนี้เราไม่ได้มารับสาวที่ไหนอีกนะครับ จริงๆก็อยากมารับนะ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ให้รับนะครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องไปทำงานที่วิชชี่สตูดิโอนะครับทุกคนไปเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กันในธีมแบบวันสงกรานต์นะครับโอ้โหเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดหลังวันที่หลังจากที่ผมลงรถแล้วนะครับโอ้โห วันนี้แบบว่าที่ตลาดน่าจะมีงานสงกรานต์นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ว่าเราต้องไปทักทายเด็กๆในวิชชี่สตูดิโอก่อนนะครับ พวกเอ๋อทั้งหลายเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันทำงานกันดังมากนะครับโอ้โห ทำงานโคตรดังเลยอันนี้กล่องอะไรวะเปิดได้เหรอวะเอ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปถามมันครับฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคนอ้าว
โอ้เชด
ทำไมอยู่กันแค่สองคนอ่ะ
ทำงาน
ว่าทำงานอะไรถามว่าทำไมอยู่กันแค่สองคนตอบทำงานคือ
ไอออมไปซื้อข้าวพี่
ไม่รู้พวกมัน
เอาซื้อข้าวเหรอเอามันกลับมาเมื่อไหร่อ่ะจะมาสุขสันต์วันสงกรานต์ไง
อืม เดี๋ยวมาแล้วพี่นั่งนั่งนั่ง
เอาเดี๋ยวก็มาแล้วเหรอ
นั่งก่อนนั่งก่อนรู้รู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยพี่นั่งก่อนนั่งนั่ง
อ๋ออ่านั่ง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 แล้ว
นั่ง เออแล้วมองไปที่จอคอม
เออจ้องที่จอคอม
เออเปิดไดร์ขึ้นมา
เปิดได้ขึ้นมา
อ่ากดโหลดพี่
กดโหลดอ่ากดโหลดแล้ว
อ่าแล้วเปิดโปรแกรม พี อาร์ พี่
อ่ากดแล้วไง
ลุยพี่
ลุยอะไรวะลุยอะไรวะอะไรเลยวันนี้สงกรานต์จะให้ลุยอะไรล่ะดูดูชุดโอ้โห ธีมสงกรานต์สุดๆครับทุกคนแต่ว่าเสื้อคุณคุณนะเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อ
เจนนิสัน
ตระกูลเทนนิสันเฮ้ยนี่ไงดิคุงแม่งแต่งตัวอยู่คนเดียวเลยธีมสงกรานต์ทำไมแจ็คกี้ขวัญไม่ใส่ธีมสงกรานต์กับเขาบ้างอะ
อ๋อไม่ไม่อินไม่อิน
อ๋อไม่อินนะแต่เมื่อกี้อินไหมที่เป็นเป็ดอะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่ เออไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวหนูหนู
อ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยข้าวกูอะข้าวกูเอาข้าวกู
ไหนไหนข้าวไหน
เอาเข้าหน้าเป็ดเข้าหน้าเป็ดใช่ปะ
เออเออข้าวหน้าเป็ด
อ๋อโอเค
ไหนข้าวตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะเลยไหนวางดิไหนอยากเห็นข้าว
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานทำงานก่อนทำงานก่อนพี่
ทำงานอะไรนะทำงานอะไรอะตั้งโต๊ะสิอยากกินด้วยไหนข้าวอะตั้งเลย
ใช่ใช่ข้าว อ๋อจะกินด้วยอ๋อได้ใช่พี่เมื่อเมื่อกี้มีเอาซื้อเค้กมา
ตั้ง
เอาไหนข้าวมือซื้อเค้กอะไร
ไอ้ก็เอาซื้อเค้กก่อนไงพี่แล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมานี่ไง
อ๋อมันไม่มีควันเหรอปกติต้องมีควันนะ
อ่า
อ่า
น่าจะทำไว้นานแล้วเปล่าไออ๋อบุกไปซื้อร้านไหนเนี่ย
ไม่พี่แบบมันนี่เฉยนี่ไง
อ๋อ
บอกแล้วใช่ไหมร้านป้าเล็กอะอย่าไปซื้อเยอะ
เออ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ปลาเล็กอันนี้ไม่ใช่ปลาเล็ก
เอ้ยอะไรอ่ะทำไมควันมันออกข้างๆอ่ะเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเราเรา
โอ้
ร้อนๆอากินไหม
ขอซดสักปืนหนึ่งอ่ะ
ไอยพี่
โอ้ยทำไมเค้กไม่ร้อนวะไอ้สัตว์
ที่ได้เปิดกล่องด้านหน้ายังอะ
บ้าน
ยังเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะกล่องด้านหน้า
โป่งน้ำพี่ผมสั่งมาเพื่อเล่นสงกรานต์โดยเฉพาะ
ใช่เหรอโอ้โหทุกคนไปเล่นป่ะหรือว่าไง
ไม่อะยังเขียนบทยังไม่เสร็จเลย
โอเคบอกแล้วคุงไปเล่นไหม
จะจะเป็นไปว่าออม
ไม่อะพี่เนี่ยมีงานดองเต็มเลยไม่ใช่หรอ
ว้ายไอ้ดินพ่อขางหมู
ค่อยทำก็ได้
เออ
เอ่องั้นไว้เจอกันต้องทำงานละ
ไป อ้าว ไอออมไม่ไปอ่ะเอาไปเราไปกันสองคนอ่
เอาไปพี่เราไปก็ได้เราไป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 
เล่นให้สนุกเล่นให้สนุก
า
เจอกัน
จ้า
อุตส่าห์สั่ง
ครับเจอกัน
จ้า
มาโคตรเยอะพี่
ครับ
เออสนุกแน่นอนจ้า
พี่พี่บอสพี่บอสพี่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 ก่อนไปพี่
อะไร โอ้ ยอะไรกะ
ฝากฝากฝากสองสามคนเอามากลับมาที่ประตูนะพี่ thank you มาก
ไม่อะกูเอาหมดอะเอ้ยไม่ใช่ได้เลยน้องพูดผิด
เอ้า โอเคพี่เนี่ยครับพี่รัก
เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้โหลูกโป่งน้ำครับ ชื่ออะไรเนี่ย Splash Water Bottle ครับทุกคน
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคเราเอาไปนะ
ใช้จินตนาการหน่อยพี่
อ๋อลูกโป่งน้ำโอเคเดี๋ยวคนตัดต่อขึ้นให้หมดเลยนะครับว่าเป็นลูกโป่งน้ำนะครับมึงจะขึ้นปะวะ
เออลูกของน้ำ ไม่รู้อ่ะพี่
ช่วงนี้มันยิ่งเออเออราคาเน็ตก็ไม่จ่าย ไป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 ครับเอ้ยเราเดินไปไม่ไม่ต้องขับรถหรอกเนาะแค่นี้เอง
เขาจะสงกรานต์ที่ไหนพี่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปนี่สาสงกรานต์ใส่นี่เลย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่คอมเดี๋ยวผมค่อยซื้อไหนก็ได้
เออ เอาไปไหนอ่ะเอา
เอา อ่ะจุ๊บ
เอาปิ๊ก
เอา
เอาหายไปไหนอ่ะเอาโอเคสาดแม่งไปก่อนเอ้ยสงกรานต์นะจ๊ะเอา
เอาเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
สุขสันต์วันสงกรานต์ออมยูทีโอ้ชีต
เปลี่ยนชุดแป๊บแม่งเปียกอีกแล้วดอ
อันไหนเปลี่ยนชุดมาดิ
โอเคสแนปแล้วพี่ไม่มีไป
โอเคไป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 เถอะมันน่าจะไม่มานะไปไปได้เวลาไปเที่ยวสงกรานต์แล้วเว้ยนี่ไงตลาดนี่ไงเนี่ยเสียงเพลงมาแล้ววันนี้เป็นวันสงกรานต์ถูกวะ
จัดที่ไหนพี่จัดที่ไหน โหคนเต็มเลย
โหคนเยอะเลยอะทำไมมันคนเดิมกัน
ทำไม พี่จับ
เอาใครวะนี่คนเฮ้ยโอ้สวัสดีจ้าสุขสันต์วันสง สงสงเออทุกคนไม่มีอะไรนะครับเฮ้ย
โอ้เพลงเพลงเพราะมากเลย
โอ้ยเอาอันนี้ไอเติ้ลเหรอไอเติ้ลมาทำอะไรตรงนี้ไอเติ้ล
เอาสวัสดีพี่เอา
เออทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ปลาแม่งเลย
เอามาเปิดหมวกพี่
เออป่าแม่งเลยป่าแม่งเลยเออ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเครื่องพังโอ้ยโอ้ย
เออเรียบร้อยพังเรียบร้อยเอ้ยยังไม่พังเออใครเนี่ยมาทำอะไรไม่เราเราไม่ยุ่งโอเคโอเคตามต่อไปนะทำต่อไปนะทำไมคนมันเยอะจังแล้ววันนี้เฮ้ยเอาลุงลุงอ้าปลาสงกรานต์เออเออปลาโอเคปลาสงกรานต์
โอ้ ย
เออผมผม
ลุงสุขสันต์วันสงกรานต์นะ
โอ้ผมผมการผมผมการ
ลืมลืมลืมสั่งแป้งมาพี่
เออเออว่ะอยากเอาแป้งมาโปะสาวสาวสองโต๊ะนั้นอะเอ้ยโต๊ะสาวสองคนนั้นเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ้ยเออ
ถูกแล้ว
เออถูกแล้วเออเขาเล่นกันอ่ะอุ้ยอยากปาบ้างจังเลยอ่ะเดี๋ยวสาดน้ำให้ถึงห้องเลย
ปาพี่ เอาไหมพี่
พี่บอสพี่บอสพี่บอสพี่พี่บอสพี่
<laughs>
เออ
พี่บอสพี่เพื่ออยากแปะหน้าพี่
ว่า อ๋อ
เออ
เอาไหนอ่ะเอาไหนไหนไหน
แข่งกันแข่งกัน
เอ้ยนี่ไงสาวสาวสวัสดีครับ
คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาว่าไงคะ
<laughs> เอออันนี้นั่งทำอะไรอยู่เหรอครับ
ก็
อ๋อเพิ่งกินไอติมเสร็จค่ะ
เออ
อ๋ออันนี้ผมขอโบ๊ะหน้าทีสองทีได้ไหมครับ
เอ่อ ได้ ได้ค่ะ ได้นิดเดียวนะคะ
อ๋อได้นิดเดียวเหรอ
แค่นิดเดียวค่ะ
เดี๋ยวผมขอสาดน้ำก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะได้นิดเดียว <chuckles> โอเคค่ะ นิดเดียวนะ
นิดเดียวเหรอ
ไม่อยากเปียกพี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
นิดเดียวเหรออืม
พอแล้ว
โอ้ย
สาดขึ้นไปขึ้น
อย่าทำสาว
ไปขึ้น
อย่าทำเพื่อนเรานะนี่แน่คืนคืนนี่แน่
โอ้โห ให้ให้ให้ผมไปอาบน้ำดีกว่าไหมครับสาดขนาดเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
แล้วทำอะไรคะ
แป๊บนึงนะครับเออมึงหยุดดีดได้ไหมมันดังมากเลยดังจะจัดเลยเดี๋ยวขอคุยก่อนนะเออขอคุยก่อน
พี่บอสพี่บอสพี่บอสมานี่
เอาว่าว่าว่าอะไรวะนี่อะไรอ่ะโอ้กินเลยเหรอเขาจะไม่ว่าเหรอ
ไม่รู้อะพี่
อ๋อกินโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยน้องสาวเลยครับขอแปะหน้าทีได้ไหมครับ
โอ้ย
แต่ได้นิดเดียวค่ะ
แปะไปเลยครับแปะให้หมดแปะทุกนะ
เดี๋ยว ๆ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  เดี๋ยวอะไรเนี่ย
แปะแปะสองคนเลยครับแปะสองคนเลยครับผมอ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอ่อ
เฮ้ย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 
เอ้ย
นี่แก
เฮ้ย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 น่ากลัว
น่ากลัวมากอะ
แกคนนี้น่ากลัวเฮ้ยตำรวจมาตำรวจ
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
ตำรวจ
ทำไร
ออฟเออว่าไงตำรวจว่าไงครับ
มีปืนกูมึงเห็นไหม
เออเห็นแล้วแล้วไงต่อ
ไปละกูกูไม่เกี่ยว
มึงทำทางนู้นก่อนหันไปหันไป
หันไป เออแล้วไง
ให้กลับมา
เออทำไมวะคุณตำรวจมีอะไรกับผม
ขอ
ตำรวจ
เปล่า
ขอเชิญคุณไปโรงพักด้วย
ตำรวจจับมันไปเลยค่ะ
เฮ้ยจะจับผมทำไมอะครับ
ไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่มันมันลวนลามพวกเราอะมัน
ผมไม่ทำอะไรผิดเลยนะ
มันจะ
ลวนลาม
เออ
ลวนลามอะ
อะน่ากลัวมาก
คุณครับ
ค่ะ
เลยอะ
คุณครับ หมดถอยครับ
อะอะไร ครับ
ถ้าคุณไม่ถอยนะครับ
<laughs> โอเคโอเคผมถอยครับโอเคถอยครับถอยครับ
ไปครับ
จับไปเลยค่ะตำรวจ
ไปครับ
เดี๋ยว
ไปสอนอเลยครับไปสอนอกับผมเลยครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับน้องหัวชมพู
เออผู้หญิงสองคนนี้ไป
อืมหน้าเหมือนกันเลย
สอบปากคำด้วยนะครับเดี๋ยวขอเชิญไปสอบปากคำนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับไปคุณไป
ผมก็อยากสอบปากคำด้วยครับ
ไม่เป็นไรแล้วนะคือ
โอเคไปไปไปโอ้ยคุณตำรวจพาผมมาทำไมเนี่ยผมทำอะไรผิด
ไป จะพูดมากอยู่ไหม
อะไรผมอยากรู้ผมทำอะไรผิดจะมาอะไรล่ะผมอยากรู้
ยักยักคุณรอปากเนี่ยเข้ามา
โอ้ยเอ้ยเอ้ยสาวๆครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
โอ้โหอย่าเลยค่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
อ๋อโอเค
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปดูไปลุย
ไปไหนดีครับเนี่ยโอเคโอเคไปนั่งนั่งนั่งครับนั่งนั่งอะไรคุณตำรวจจะสอบอะไรปะ
ขอเชิญคุณผมขอเชิญคุณไบตันมาสอบปากคำหัวแดงหน่อยครับ
ไพตันคือใครวะทีมบอล
เชิญครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งครับ นั่ง
นั่งอะไรอะนั่งอยู่เนี่ย
เขานั่งแล้วเขานั่งแล้วเขานั่งแล้ว
เอานั่งเรื่องเหรอ
เออมึงอะนั่ง
คุณไปทำอะไรมาครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณถามผู้หญิงสองคนข้างหลัง
ตำรวจค่ะเขาลวนลามเขาลวนลามพวกเราค่ะ
ไปจดผิดกฎมาตราเท่าไหร่ไม่รู้
เอาเขาทำไม่ดีเลย
ผมไม่ได้ลวนลามครับคุณมีหลักฐานหรือเปล่า
อ้าวแล้วคุณมีหลักฐานว่าคุณไม่ลวนลามไหมครับ
เออมีครับคุณหัวชมพูครับผมไม่ได้ลวนลามคุณใช่ไหมครับ
จริงไหมครับ
เอ้ยมึงช่วยเอา skin นั้นออกไปหน่อยสิ
หน้าพวกเราสิโดน
โหลอะไรวะ
ครับผมไม่ได้ลวนลามใครเลยครับผมเป็นคนดีครับผมก็แค่ขอปาน้ำใส่เนี่ยอย่างนี้ครับ
หลักฐานอยู่ตรงแก้วครับ
เอ้าแล้วสองคนนั้นจริงไหมครับ
ไม่จริงครับเขาปะแป้งเขาเตะตัวเต็มเลยครับเนี่ยมันมีหลักฐานอยู่ตรงหน้านี้
โอเคเข้าคุกเลยมึงมาไอ้หัวแดงเข้ามา
เออเข้าคุกเลยเหรอ
เอ้า
โอ้
ลวนลาม
ลวนลามเข้าคุกเลย
ทางไหนวะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตำรวจอ้อมทางไหน
เออบ๊ายบายนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
เจอ
บ๊ายบายโอ้ยไม่อยากเจอเลย
ครับ
เจอกันครับเจอกันครับเจอกัน
ค่ะ
เอ้าพูดอะไรพูด
อยากเจอ
มามามา
อะไรฮะ
สาม
อย่าเจอกันอีกเลยค่ะ
ตำรวจแล้วจะพาผมไปไหนเนี่ยผมไม่ทำอะไรผิดเลย
เข้าคุกสิก็บอกอยู่ว่าเข้าคุกเลยไอ้ที่นี่เข้าใจได้ยากจริงๆว่ะ
รู้แต่ว่าผมต้อง เข้าใจแต่ว่าเออห้องไหนอะห้องนี้หรอ
เข้าไปห้องไหนห้องไหนเข้าไปเข้าไปไป
โอ้ยก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆเนี่ยผมก็แค่ปะแป้งเขาเองอะเออเออ
อาอาหารมื้อแรกอาหารมื้อแรก
<laughs> มือแรกโอเคเอ้ยสาวๆมาเยี่ยมเหรอ สาวๆครับเออไหนอะสาวๆอยู่ไหนวะ
โอ้
อ๋อว่าไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสบายดีครับผม
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าชอบลวนลามผู้หญิงดีนะ
วายวายวาย
ผมไม่ได้ชอบลวนลามผู้หญิงผมชอบคุณครับ
อ้าวไม่เหลือกันเนอะ
นั่นสินะโอ้สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะ
เออ ก็ จะส่งเหมือนกันนะคะ
ครับผมครับโอเคสุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมได้เลยครับ
เดี๋ยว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 กลับเข้าไปคืนค่ะกลับเข้าไปคืน
<laughs> โอเคครับ ได้ครับกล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 ับคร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 ับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ
กลับเข้าไปค่ะ ตำรวจค่ะดูแลเขาดีๆหน่อยนะคะ
โอเคครับโอเคครับทุกคนเราจะอยู่อย่างนี้เออเราจะอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าเราต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ครับว่าผมไม่ได้ทำผิดทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ทำผิดนะครับขอบคุณครับทุกคนไอ้ตำรวจโง่
ดอกผู้หญิงเป็นของกูแล้วไว้เจอกัน
เอา
เข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาทั้งเช้าคิดว่า หนูแค่ต้องการเธอมา